อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูกะเพรากุ้ง ให้หอมอร่อยกุ้งกรอบเด้ง ทำง่ายรสชาติอร่อย แถมยังเป็นเมนูที่ทำง่ายมาก นำพริกที่ล้างทำความสะอาดนำมาโขลก โขลกให้พอหยาบ โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน ตามด้วยกระเทียมนำมาโขลกให้พอหยาบเหมือนกันค่ะ โขลกเสร็จแล้วเอาไปพักไว้ก่อน เราไปเริ่มลงมือทำกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงไปในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้ ตามด้วยพริกที่เราโขลกไว้ก่อนหน้านี้ ใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเจียวพริกกับกระเทียมให้หอม พอหอมได้ที่แล้วใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ไฟแรงในการผัด บอกเลยว่าหอมติดจมูก พอกุ้งได้ที่แล้วใส่ใบกะเพราลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ปิดเตาได้เลย จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับเมนูกะเพรากุ้ง เนื้อกุ้งนุ่มเด้ง ทำง่ายรสชาติอร่อย เป็นเมนูที่ทำง่ายมาก เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ